น้ำพริกปลาทู อือหือแซ่บหลาย น้ำพริกปลาทูค่ะวันนี้นะคะ ตอนนี้ก็จะเอาเครื่องน้ำพริกปลาทูเข้าเตาอบนะคะ ปลาทูยายก็จะห่อใบตองสักหน่อยหนึ่งนะคะ ยายจะเอาเข้าเตาอบนะคะ ก็มีหัวหอมค่ะ กระเทียมค่ะ พริกค่ะ มีเท่านี้ค่ะ ไม่ใส่น้ำตาลนะคะของยาย แต่คนอื่นจะใส่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวยายจะลงครกเลยค่ะ ใส่พริกลงไปตำก่อนเลยค่ะ ใส่อะไรตำก่อนก็ได้เหมือนกัน อันนี้เผ็ดพริกเม็ดเหลืองนี่เขาเผ็ดมากเลยนะ แต่เขาหอมค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ขึ้นมาปากครกเนี่ย เขาเขาเผ็ดแต่เขาหอม เพราะฉะนั้นยายก็เลยไม่ไม่ใส่มากนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดใส่มากก็ยายจะกินไม่ได้ มันจะปวดท้องนะคะ หอมมากเลยนะคะ แล้วก็ยายก็ใส่หอมกระเทียมลงไปค่ะ ตอนนี้ยายก็จะเอาปลาทูลงไปใส่ใส่ลงไปตำนะคะ ปลาทูที่ยายอบแล้วนะคะ เดี๋ยวปลาดครกซะหน่อย แหมครกมันเล็กนะคะ มันก็เลยต้องใช้ปลาดหน่อย ครกตำส้มตำยายก็มีนะ แต่ยายตำน้ำพริกยายชอบครกหินมากกว่า ตอนนี้เสร็จแล้วยายก็จะใส่เครื่องปรุงเลยนะคะ มะนาวค่ะ น้ำปลาค่ะ ชูรสค่ะ เท่านี้ค่ะ ไม่ใส่น้ำตาลอีกเหมือนกันค่ะ คือน้ำพริกที่จะเป็นประเภทยำๆอ่ะ อย่างเงี้ย ยายจะไม่ชอบใส่น้ำตาลนะคะ นอกจากน้ำพริกกะปิ หรือน้ำพริกเผานะคะ เดี๋ยวยายมาคดใส่ถ้วยก่อนนะคะ ก่อนจบก็ขอบคุณทุกๆท่านที่มาให้กำลังใจยายนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขค่ะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะคะ ขอให้ทุกคนก้าวไปถึงฝันที่ทุกคนฝันไว้นะคะ และสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกปลาทูนะคะ เสร็จแล้วจ้ะ เสียดายไม่มีผักชีนะคะ มีผักชีโรยหน้าหน่อยจะสวยมากเลย อันนี้ก็จิ้มผักสดได้ทุกชนิดเลยค่ะ จะเป็นแตง แต่ยายตอนนี้มีแต่ผักกาดขาวแล้วค่ะ เพราะว่านี่ซื้อเอานะคะ ส่วนในสวนมันหมดแล้ว ตอนนี้ไม่มีอะไรละ เสร็จแล้วค่ะ มากินด้วยกันนะคะ เมนูของยายก็มีเท่านี้แหละค่ะ วันๆนะคะ กินอะไรก็ทำอย่างนั้นนะคะ